ตู้บายบายกรรมการเขาจะมาขายตู้
กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องอาเจก
โฆษกที่มีหน้าที่จะขาย
90S อาเจกกวนอูผมเจกกวนอูครับผมอยู่ที่วัดอินทรวิหารครับ
นะครับเราบูรณะโบสถ์ด้วยนะเอายิ้มไปเลย อย่าลืมเพลงเงินโพทองเอาเฮียปากอีกแล้ว
อัมพวา นะครับ วัดอินอัมพวานะครับ
เฮียแกต้องมีถึง200 ล้านนะสาธุสาธุเลย
ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกราบพระในวัดอินกันนะครับ
โอ้สัมปกง
ก่อนจะเข้าไปกราบหลวงพ่อโตนะครับ
ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญและรวยรวยรวย
ก็ด้านในนะครับก็ด้านหน้ามี
รวยแล้วก็รวยอีก
จุด
นะชื่นใจ
เครื่องบูชานะครับท้าวเวสสุวรรณด้านหน้านะครับ
นะ รวยแล้วก็รวยอีก ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ทางวัดได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ
ขอให้มีเงินมีทองด้วย
เข้าเลยครับ ก็จุดรับธูปเทียนทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ ทางด้านขวามือเป็นรับแผ่นทองนะครับ
โทรศัพท์ที่วิหารใช่ไหม
บริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปไหว้หลวงพ่อโตซำปอกงนะครับ อายุ300กว่าปีนะครับ ผม ที่วัดอินนะครับ วัดอินอัมพวานะครับ ผม ทางนี้เป็นจุดทำบุญ ซื้อข้าวสารถวายวัดนะครับ ท่านใดต้องการนะครับ บูชาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ แผ่นทองหล่อพระอะไรทางด้านนี้เลยนะครับ ด้านนี้ได้เลย
คุณพี่มาทำบุญกระเบื้องทั้งแผ่นจ้าหรือมาโบสถ์300
นะครับ
ปีกันนะคุณพ่อแม่จ๋าช่วยหลวงพ่อทั้งแผ่นเลย วันนี้มีหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดทำให้วัด
เป็นพระของทางวัดนะครับ
มาที่บ้านครับขายเอาขายตรวจพันยักษ์ปีที่แล้วหน้าโบสถ์
ก่อนจะเข้าไปวิหารหลวงพ่อโตนะครับ ที่มีอายุ300กว่าปีนะครับ
ช่วงงานปิดทองหลวงพ่อโตวันนี้ลูกเอาไป
ก็ตรงนี้เป็นจุดทำบุญนะครับกระเบื้องโบสถ์นะครับ
ทำบุญกระเบื้อง 100 บาทได้หลวงพ่อทวดไปบูชาคุณพี่จ๋าเดินมาตรงนี้
รักษาพยาบาลพระป่วยนะครับทางด้านนี้เลยนะครับ
เดินมาตรงนี้จ้ะมาช่วยทำบุญกระเบื้องทั้งแผ่น
ทางวัดได้จัดเตรียมไว้
ทำแล้วนะเอาขอให้มีความสุขความเจริญ
ทางเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตอยู่ทางด้านนี้นะครับ ไปด้วยกันนะครับ
มีครอบครัวมีบ้านแผ่นไหนที่เลือกเอาแผ่นเล็กหรือใหญ่มาวางจ้ะ
ก็เดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตซำปอกงนะครับ
เอาแผ่นไหนก็ได้จ้ะชื่อนามสกุลอายุ
อายุ 300กว่าปีแล้วนะครับเพื่อนๆ
วันนี้ 29 เอาไปมุงโบสถ์เล็กจากร่วมกันเลย
ไปด้วยกันนะครับ ผมอยู่ที่วัดอินนะครับ วัดอินอัมพวานะครับผม
หามีเราจะได้มีที่ดินเยอะๆนะมาจากจังหวัดอะไรด้านหลังมีโพสต์เลขนะพี่สาวพี่สาวก็นำโพสต์เลขไปซื้อหวยใต้ดินในวันที่ 29 ครับ
เราเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนของทางข้างโบสถ์นะครับก็จะมีจุดซื้อที่ดินถวายวัด จุดทำบุญต่างๆนะครับทางวัดได้จัดเตรียมไว้นะครับ
ในวันที่1 กุมภาพันธ์พี่สาวจะได้มีโชคลาภถูกหวยใต้หลวงพ่อพุทธโสธร
ด้านหน้านะครับ หลวงพ่อโตซำปอกงนะครับด้านหน้าโบสถ์นะครับโบสถ์เก่านะครับ
พี่ชายไว้ก่อนนะเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินสร้างวัดจ้า
ผมอยู่ที่วัดอินนะครับ
ตารางวาละ 1 บาทสาธุ
อินทรวิหารนะครับ
ขอให้เรียนเก่งๆนะเรียนจบแล้วจะได้เป็นเจ้าสาวเขียนชื่อได้เลยจ้า
อัมพวานะครับ ผมอยู่ด้านหน้าโบสถ์หลวงพ่อโตนะครับที่มีอายุมากกว่า 300 ปีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระด้วยกันครับ
ที่ผมทำบุญซื้อที่ดินนะถ้าแก่ใหญ่ใจงามนะใจดี เราจะได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินนะสร้างวัดได้รับเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นหนุนดวงปลดหนี้ด้านหลังมีโค้ดเลข
ผมอยู่ที่วัดอินนะครับอัมพวา
เจอเลยตรุษจีนปีนี้ขอให้เฮียเม้งรวยรวยนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระกันในโบสถ์นะครับ ก็ด้านหลังเจกนี่เป็นตลาดผลไม้นะครับก็จะมี
รวยแล้วรวยอีก
ชาวบ้านทางนี้นะครับทางชาวบ้านทางอัมพวานะครับ
อ๋อครับ ครับครับครับ
เอาผลไม้ของสวนมาขายนะครับ
อยู่ที่วัดไม่ต้องกลัวหาย
เดี๋ยวจะพาเดินนะครับ แต่เดี๋ยวเข้าไปกราบพระด้วยกันกันครับ
จ้า ที่
ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ
รับดอกไม้ จ้าจะสาธุ
ภาพพระประธานองค์นี้นะครับเป็นพระประธาน
ขอให้เป็นเศรษฐี
ในโบสถ์นะครับ วัดอินนะครับ
สาธุจ้า
คือหลวงพ่อโตนะครับซำปอกงนะครับมีอายุมากกว่า 300 ปีนะครับผม
องค์เงินโพทองท่านทั้งหลายที่ทอดสีมหาโพธิ์และวิสาพิชัยได้ก็นำเข้าไป
ขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับมากราบนมัสการหลวงพ่อโตซำปอกงนะครับ
ที่ผมได้ทำบุญซื้อที่ดินสร้างวัด
ที่วัดอินได้นะครับ
พงเงินโพทองก็ขอบารมีท่านคนละ 1 ใบ
นะครับคนพี่ผู้ชายครับจะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อท่านทุกคนด้านนี้ก็แวะก่อนนะครับพี่
ภาพนี้นะครับ คือ หลวงพ่อโตซำปอกงนะครับ
เนี่ย 10 บาท20 บาททำบุญได้เลยครับ
ในวิหารนะครับวัดอินทร์อัมพวานะครับผม เรามาขอพรพระด้วยกันนะครับผม
วันนี้ได้อะไรเนี่ย
สาธุสาธุสาธุขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่อง Arjak90s อาเจกกวนอูทุกๆคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดนะครับผมเงินทองมั่งมีไหลมาเทมาครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
น้องชายครับ
เฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับผม
เดินตรงไปด้านหน้าท่านก็จะมี
10 บาท
ขอให้หลวงพ่อโตคุ้มครองนะครับ
โอกาสไปซื้อของฝากนะพี่สาวออกมาแล้วร่วมบุญซื้อ
ในวาระ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ที่ดินสร้างวัดที่ผมไม่ได้จ้ะ
ตรุษจีนนะครับ ปี
ตารางวาละ 1 บาทนะช่วยกันทำวัดซื้อที่ดินจ้ะ
2568 นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน เฮงๆรวยๆนะครับ
เราจะได้มีที่อยู่คุณได้นะเป็นเจ้าภาพสร้าง
โสดเลยครับ
ก็เดี๋ยวจากตรงนี้
กระเบื้องเครื่องปก
วันนี้ได้มา
นะครับ
วาง
ให้หลวงพ่อสอน
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดิน
สัญลักษณ์แห่งความ
จะ
เ
ร่ม
ติดตู้
ที่ยว
เย็น
นะครับ
ดูตลาด
นะ
ติดตู้บูชาแล้วก็ส่ง
ผลไม้ที่ ชาวบ้านทาง
ด้านเนินแรกที่ผมนี้คุณก็มาทำบุญซื้อที่ดินสร้างวัดที่ผมไม่ได้จ้ะ
อัมพวาเขาได้ เอามาขายกัน ที่ทางวัด
ตารางวาละ 1
น้องสาว
นะครับเดี๋ยวไปด้วย
บาทนะ
ขึ้นข้างบน
กันนะครับ
5 บาท 10 บาทจะได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินเราจะได้มีที่ทำมาหากิน
เลยครับจะได้หมด เลยครับไว้ก่อนนะครับเขียนชื่อเลยจ้ะ วันนี้สร้างแต่วิหารหลวงพ่อท่านเจ้าคุณหลังนี้จ้ะ
คุณแม่จะได้มีที่ดินเยอะๆเดินตรงไปด้านหน้าท่านก็ไปลอดใต้ฐานโบสถ์ไปขอพรท้าวเวสสุวรรณ
เขียนชื่อเลยครับเรียงชื่อเลยจ้ะ จดชื่อนามสกุลจะไม่เข้าพระเนี่ยได้ทำบุญนะครับ พี่สาวก็โมทนาได้นะครับพี่ขึ้นบนเลยครับหนูจดชื่อจริง ชื่อแม่ลูก เนี่ยเรียนอยู่ปีไหนแล้วจบหรือยัง อาจารย์นี่ลูกนะขอเป็นเจ้าใหญ่ในโตลูกจะเป็นยกจากใจขอให้รวยเงินรวยทองรวยข้าวรวยของเงินทองไหลเจ้าเรือนเลยจ้าสาธุโชคดีกันลูก ขึ้นได้เลยครับพี่ก้าวขึ้นข้างบนได้ครับ ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นได้ ไปเลยครับ
พระเก่าจริงๆนะครับเพื่อนๆดูจากรากดูจากฐานนะครับดูจากฐาน
เดี๋ยวไปด้านหลัง ที่โบสถ์หลังด้านหลังครับนะ นี่นะหลวงพ่อโตโบสถ์เก่าหลายร้อยปีหลังนี้จ้ะ
ดูจากฐานพระนะครับ
โบสถ์ใหม่ก็คือโบสถ์หินอ่อนด้านหลังครับนะก็ขึ้นไปจองลูกนิมิตหยก ไว้ในบาตรนะลูก
คุณแม่ไว้ก่อนนะที่ผมทำบุญซื้อที่ดินจ้า5 บาท
ด้านข้างก็มีหลวงพ่อโตซำปอกงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้
10 บาทคุณแม่ไว้ก่อนนะไม่ยากไม่ใหญ่คุณแม่จะได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินนะ
พระในโบสถ์กันนะครับ ไม่ใช่ ด้านข้างหลวงพ่อโตซำปอกงก็มี
ไปเลยจ้ะไหน
เดี๋ยวไม้ธูปเทียนอยู่ทางด้านขวา
พระเศรษฐีนวโกฏนะครับ
ยา
ซ้ายมือของท่านจ้ะคุณแม่
พระปางป่าเลไลนะครับ
อย่าออกมาแล้วคุณแม่ซื้อที่ดินต่อพี่สาวพี่ชายไว้ก่อนนะ5 บาท
วันนี้ก็เป็นวันชิลอีกนะครับ
10 บาทช่วยกันวัด
ผมก็ได้มีเวลาพาเพื่อนๆมา
ซื้อที่ดินเราจ้ะ ไว้ที่ผมไม่ได้มา
ตรงนี้เลยงานบุญงานกุศลที่วัดอินทรามก็จะมีกระเบื้อง
ออกนอกพื้นที่กันหน่อยนะครับ
เราไปกราบขอพรหลวงพ่อใหญ่จากนั้นปิดทองลูกนิมิตหยกนะลูกนิมิตหยกอยู่ด้านในลูก
ภาพหลวงพ่อใหญ่นะครับพระ ในโบสถ์นะครับ วัดอินทร์อัมพวานะครับผม
ใกล้ๆเลยครับคุณพี่ขยับเข้ามาใกล้ๆได้เลย
นี่นะครับ
จากอนุโมทนาเนี่ยก็จะไป ช่วยตลอดนะครับท่านได้ฉายาว่าเป็นพระผู้มีแต่ให้ นะเนี่ยรูปน้ำไม่กองเลยนี่ของลูกนิมิตหยกลูกนิมิตเอกด้านใน
ผมอยู่ที่วัดอินทร์อัมพวานะครับ เดี๋ยวผมจะมา
นะประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับโดย
เจิมนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับต้อนรับตรุษจีนกันหน่อยนะครับ
พระประหลัดผาภูมิทิตสีโลผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอินทราม นะจากนั้นออกมาประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะพระเก้าวัดนะ เก้าโบสถ์เก้าวัดนะเจิมหน้าทองลงยันต์ฝ่ามือหัวใจเศรษฐี นะเจิมแป้งผงพุทธมงคล นะ108นะมหามวลสาร นะครับ หลักๆเลยเด่นๆเลยมวลสารที่ผสมลงไปในการประเจิมแต่ละครั้งนั้นนะ ก็จะมีแผ่นทองจากองค์หลวงพ่อโต300 ปี นะแผ่นทองบูชานะแล้วก็ ผงพุทธคุณนะครับมวลสารสมเด็จวัดระฆังโกติการามนะครับสมเด็จเกศชโยประพรมน้ำพุทธมนต์ด้านนี้กันก่อนได้นะครับนะพระเก้าวัดนะพรมน้ำมนต์เก้าวัดเก้าโบสถ์นะครับ นะอ่ะคุณพี่
เรียบร้อยแล้วนะครับ เจิมมือกันไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เจิมหน้าด้วย สิ่งสำคัญเลยนะครับ รู้ไหมครับ หลวงพ่อท่านบอกอะไรกับผม บอกว่าให้ผมมีศีลห้า นี่นะครับ หลวงพ่อท่านสอนได้ดีมากนะครับ ง่ายๆศีลห้านะครับ ไม่ขโมยของ ไม่โกหก ไม่ผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน ไม่กินเหล้า เรื่องง่ายๆครับ ถ้าเราทำได้5ข้อนี้นะครับ ชีวิตเรามีความสุขทั้งปีทั้งชาตินะครับผม ถือว่าเป็นพรที่ดีมากนะครับ ผมอยู่ที่วัดอินทร์อัมพวาครับผม
หลวงพ่อโต
มาเจิมไม่พอนะครับ
โบสถ์มหาอุด
นี่ หลวงพ่อท่านให้พระติดกลับไปด้วยนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับทำบุญเนี่ยตามกำลังศรัทธานะ ผมไม่ได้ทำเยอะเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ ผมก็เป็นช่องเล็กๆ นี่ แต่หลวงพ่อท่านให้นี่ สิ่งที่ท่านให้นี่ยิ่งใหญ่มากนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ใช้คู่กับศีลห้าที่ท่านบอกนะครับ นัวรับรองหมานเฮงนะครับ ไปเที่ยวกันต่อครับผม
ขอ
ในส่วนของทางวัดได้จัดเตรียมมาอันนี้ ทำบุญอุปสมบทนะครับ นี่นะครับ ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่ทำบุญทำทานไว้นะครับ สถานที่ไหว้พระไว้อย่างดีทีเดียวนะครับ สวยงาม นะครับ วัดอินทร์อัมพวานะครับ ผม ก็เรียนเชิญมาทำบุญนะครับ วัดสวยนะครับ พระดีนะครับ ผม เรียนเชิญนะครับ มาทำบุญกันได้ที่วัดอินทร์อัมพวาครับผม
มีกระรั่วผุพังแหงนดูก็เห็นโลกข้างนอกเราออกไปก็เห็นแล้ว 300ปีไปปิดทองหลวงพ่อโตด้วย
ผมอยู่ที่ด้านหน้าโบสถ์นะครับเป็นทางลงเข้าไปลอดใต้โบสถ์นะครับ เราไปลอดใต้โบสถ์
แล้วก็โบสถ์หลังเก่าเมื่อกี้เขียนชื่อไว้
วัดอินทร์ด้วยกันนะครับ เข้ามาบริเวณด้านในนะครับ ก็ใต้โบสถ์นะครับ ก็จะเป็นจุดทำบุญต่างๆนะครับ ของทางวัดที่จัดเตรียมไว้นะครับ ให้พวกเราเข้ามาทำบุญสะเดาะเคราะห์กันนะครับ ที่วัดอินทร์นะครับ อันนี้คือใต้โบสถ์นะครับ
โบสถ์นะครับเข้ามาแล้วนะ
เรามา ฟังขั้นตอนลอดใต้โบสถ์กันจากเจ้าหน้าที่วัดนะครับ
เข้ามาแล้วนะครับหยิบข้าวสารคนละหนึ่งถุงนะครับใบโพธิ์คนละหนึ่งใบนะครับ
ด้านนี้นะครับ
ครับแล้วก็เดินตามขั้นตอนการลอดใต้โบสถ์นะครับ
ครับ
ข้าวสารใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะครับใบโพธิ์ปักตามที่เกิดนะครับ
ครับ
ปักใบโพธิ์เสร็จแล้วเดินไปโต๊ะถัดไปนะครับหยิบพระประจำวันเกิดของเรานะครับหยิบบทสวดนะครับเสร็จแล้วอธิษฐานตามบทสวดนะครับเดินลอดใต้โบสถ์3รอบนะครับ
ครับผม ครับ
ครบ3รอบแล้วพระก็บทสวดวางไว้ที่เดิมนะครับแล้วเข้ามาปิดทองนะครับ
อ๋อ
หยิบแผ่นทองคนละ3แผ่นครับแผ่นแรกปิดหลวงพ่อรวยครับแผ่น2ปิดลูกนิมิตแผ่นที่3ปิดพระประจำวันเกิดนะครับ
ครับ ครับ
ปิดทองเสร็จแล้วก็เดินออกด้านหลังได้เลยนะครับเป็นการอันเสร็จพิธีครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้ผมอยู่ที่ใต้โบสถ์วัดอินทร์นะครับ วัดอินทร์อัมพวานะครับผม ไปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำตามที่พี่เขาบอกกันนะครับ เริ่มแรกเราก็ทำบุญนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วก็หยิบข้าวสารนะครับ ไปใส่บาตรนะครับ ใบโพด้วยครับใบโพ ใบโพนะครับ1ใบนะครับ ไปกันนะครับ นี่ ตรงนี้คือจุดที่พี่เขาว่านะครับ ตักบาตรพระประจำวันเกิดนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงจุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราจะเอาใบโพนะครับ ใส่ปัจจัยแล้วก็ถวายไว้นะครับ จุดต่อไปนะครับ เราก็มาหยิบพระประจำวันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกระดาษบทสวดให้เรานะครับ เราก็หยิบพระประจำวัน1องค์นะครับ แล้วก็กระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ เพื่อเป็นบทสวดเดินวน3รอบนะครับ ในมือผมก็มีพระประจำวัน1องค์นะครับ แล้วก็มีบทสวดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ลอดรอบใต้โบสถ์นะครับ เวียนเป็น3รอบนะครับ ก่อนที่เราจะมาปิดทองพระนะครับ นี่ รอบแรกของเรานะครับ เห็นตรงนี้นะครับ จะมีพระอยู่นะครับ ให้ปิดทองนะครับ คือเราวนครบ3รอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดทองพระตรงส่วนนี้นะครับ ก็เจ็กก็วนมาแล้วนะครับ กำลังเดินวนอยู่นะครับเพื่อนๆ เอาทุกข์เอาโศกเอาโรคเอาภัยนะครับ สิ่งไม่ดีไม่ดีมาสะเดาะเคราะห์เอามาฝากหลวงพ่อไว้ที่นี่ครับ ช่วยปรับให้ร้ายกลายเป็นดีได้นะครับ บรรยากาศบริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดทองหลวงพ่อรวยกันตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวครบ3รอบก่อนครับ พอเราเดินครบ3รอบนะครับ เราก็มาตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรารับแผ่นทองนะครับ แล้วก็ไปแปะ ที่พระประจำวันนะครับ แล้วก็เจกเห็นจะมีเป็นลูกนิมิตนะครับ อยู่ด้านหลังพระองค์นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราแปะทองพระกันครับ ก็คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมากราบหลวงพ่อโตนะครับ อายุ300กว่าปีนะครับ มาเจิมหน้าเจิมมือนะครับ แล้วก็นี่ นะครับ ได้พระติดกลับมาด้วย1องค์นะครับ ถือว่าเป็นฤกษ์ดีทีเดียวนะครับ วันตรุษจีนได้พระด้วยนะครับ เก็บไว้นะครับ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ เราเจอกันคลิปหน้าผมพาไปเที่ยวไหนไปด้วยกันครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ